สวัสดีครับผม คราวนี้เรากลับเข้ามาในส่วนของรายวิชาเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนะครับ คราวนี้เนื้อหาในของงานชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะเป็นการขึ้นลักษณะของรูปเรขาคณิตนะครับ โดยมีการใช้เครื่องมือนะครับ ขั้นต้นนะครับก็คือตัววงเวียนของเรานะครับ ผมเนื้อหาในบทเรียนนี้จะสนุกจะมันมากน้อยแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยครับ ในส่วนของรูปเรขาคณิตนะครับ ผมจากที่เราเห็นนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะรูปทรงของสองมิตินะครับ ผมซึ่งลักษณะของมันนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความกว้างความยาวนะครับ ของตัวชิ้นงานนั้นนะครับอ่าเราก็จะเริ่มรูปเบสิกนะครับ ก็เริ่มมาจากวงกลมก่อนนะครับ ผมก็จะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมหลายเหลี่ยมว่ากันไปนะครับ ผมขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบนะครับ ผมว่าจะออกแบบจะใช้การงานยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะในการใช้เครื่องมือวงเวียนในงานเขียนแบบครับผมอ่าน้องๆน่าจะคุ้นเคยคุ้นชินนะครับผมแต่นี้เรามาลองเรียนรู้กันนะครับ ผมเทคนิคแต่ละตัวแต่ละชิ้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาฝึกทำนะครับ เมื่อทำแล้วนะครับ ก็จะเกิดรูปร่างนะครับ ลักษณะต่างๆ ซึ่งทั้งนี้นะครับ เราก็จะใช้วงเวียนเป็นหลักนะครับ ในการกำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระยะองศาหรือสัดส่วนต่างๆนะครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์ของงานชิ้นนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ก็เพื่อเข้าใจวิธีการในการสร้างรูปเรขาคณิต โดยการใช้วงเวียนนะครับ ผมขั้นต้นอ่าต่อมาในการฝึกการใช้เครื่องมือนะครับ และอุปกรณ์ในงานเขียนแบบนะครับ ต่อมาฝึกในการมองภาพนะครับ ตอนที่เราทำการสร้างรูปเรขาคณิตขึ้นมานะครับ เราจะมุมมองนะครับ ลักษณะมุมมองเราจะมุมมองยังไงนะครับ และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องมีวินัยนะครับ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ตัวชิ้นงานนะครับ จะต้องมีความสะอาดรอบคอบต่อชิ้นงาน แล้วก็มีเจตนาเจคติที่ดีต่อการทำงานครับผม ในส่วนของเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ ก็เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ เหมือนคลิปที่เราแล้วนะครับ ที่เราได้ใช้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราอธิบายอธิบายขั้นต้นนะครับ อย่างแรกนะครับ โต๊ะเขียนแบบนะครับ ผมเราก็จะใช้ง่ายๆนะครับ ก็อาจจะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าโต๊ะที่มันมีขอบสันเหลี่ยมนะครับ ที่สามารถใช้กับไม้ทีสไลด์ของน้องๆนะครับ ต่อมาครับเทปกาวครับผมก็จะเป็นอ่าเทปกาวย่นนะครับ ก็สามารถไว้สำหรับในการติดชิ้นงานนะครับ ต่อมาไม้บรรทัดนะครับ หรือสเกลนั่นเองนะครับผม ซึ่งในตรงนี้เราก็จะใช้ในส่วนของการวัดระยะวัดขนาดนะครับ ต่อมาไม้ทีครับผมอ่าซึ่งไม้ทีเราก็จะมีลักษณะตัวทีอย่างนี้เป็นหลักนะครับ เราก็จะ นำมาแนบข้างกับตัวโต๊ะเขียนแบบนะครับ สามารถเขียนได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับยางลบนะครับผมอ่าขาดไม่ได้นะครับ ต่อมา กระดาษที่ใช้ในงานเขียนแบบนะครับ ซึ่งในโจทย์ของวันนี้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของกระดาษ เอ สี่ นะครับผม ต่อมาไม้สามเหลี่ยมนะครับอ่าหรือว่า adjust นั่นเองนะครับผม ตัวนี้สามารถปรับ มุมปรับองศาได้ครับ และสุดท้ายหัวใจสำคัญเราขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือดินสอครับผมนะครับ ซึ่งลักษณะดินสอนะครับ ก็อยากแนะนำน้องๆนะครับ หรือว่าผู้ที่เข้ามาเรียนหรือว่าสนใจใหม่นะครับ อยากแนะนำให้ใช้ดินสอที่มีลักษณะไส้ที่มีขนาดเล็กนะครับ เล็กเรียว เวลาเราเขียนนะครับ ก็เส้นนะครับ ความคมของตัวรูปของตัวเส้นนี้จะสม่ำเสมอกันนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูขั้นตอนวิธีการการเขียนแบบนะครับผม อ่าเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องทำการตีกรอบวัดระยะนะครับ ทุกข้างนะครับผมทั้งสี่ด้านสี่มุมนะครับ ออกข้างนะครับ ก็ข้างละหนึ่งเซนติเมตรนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการตีกรอบให้ครบทุกด้านนะครับ แล้วก็มีการใช้เครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ทีหรือว่าไม้สามเหลี่ยมนะครับ เข้ามาช่วยควบคู่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ วันนี้ก็จะเป็นขนาดของกรอบ ของชื่อชิ้นงานนะครับผม ซึ่งลักษณะขนาดตามนี้เลยนะครับ นะรูปแบบนะครับ ก็เราจะเป็นอ่าสามแถวนะครับ ผมมีความกว้างนะครับผม ซึ่งขนาดตัวหนังสือของเรานะครับ เราก็จะใช้อยู่ที่ ศูนย์ จุด ห้า เซนนะครับ หรือว่า ห้า มิลนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการตีกรอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้แบบตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็ทำการแบ่งระยะของกรอบครับ ซึ่งในการแบ่งระยะของตัวกรอบนะครับผม เราก็จะไล่จากบนลงมาล่างนะครับ โดยมีระยะห่างอยู่ที่ แปด เซนติเมตรครับผม ถัดมานะครับผมก็ทำการตีช่องนะครับ ไป ในส่วนของทางแนวนอนนะครับผม ซึ่งเราก็จะไล่จากซ้ายไปขวานะครับ โดยระยะห่างของตัวช่องนะครับ ของด้านบนจะห่างอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการแบ่ง ตัวช่องตัวนี้นะครับ เราก็จะวัดทำการวัดออกเป็นสองช่องครับผม อ่า เราก็จะได้ตามกรอบตามแบบตามที่เราต้องการนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูนะครับในส่วนของการใช้เครื่องมือนะครับรูปแรกเบสิกนะครับเราก็จะเริ่มในการสร้างรูปวงรีนะครับโดยครั้งนี้นะครับอ่า ครูก็ได้กำหนดนะครับจุดเริ่มต้นของเราก็เป็นจุด O นะครับผมอ่าจุด O นะครับเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็มีการวัดระยะรัศมีนะครับรัศมี นะครับออกมาสามเซนติเมตรครับอ่า คราวนี้เราก็จะใช้รูปนี้นะครับแล้วก็ทำการกาง ไม้นะครับผมกางวงเวียนนะครับให้ได้ตามขนาดตามที่เราต้องการเมื่อกางได้เสร็จปั๊บเราก็ทำการลาก รูปนะครับผมเป็นวงกลมนะครับตามที่เราถนัดนะครับผม โดยขนาดเราก็จะได้อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนติเมตรครับผม นะรูปแรก ถัดต่อมานะครับเราก็จะทำการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ซึ่งลักษณะในการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเราก็จะทำการอิงรูปวงกลมเหมือนเดิมครับ ซึ่งในวงกลมตัวนี้นะครับก็อยากจะแนะนำแล้วก็บอกน้องๆก็คือเราจะใช้รัศมีสามเซนติเมตรนะครับก็คือถ้าให้ง่ายสะดวกกับเรานะครับเราก็ทำการ ผู้วาดร่างได้เลยนะครับให้ครบทุกช่องได้เลย ในส่วนของการสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเราก็จะเริ่มต้น นะครับอยู่ที่จุด O นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการตีเส้นให้มันได้ฉากนะครับลงมาประจบมุมด้านล่างเราตั้งที่จุดหมุด A นะครับทำการกางขานะครับของตัว วงเวียนนะครับจากจุด O ไปจุด A ครับหลังจากนั้นเราก็ทำการอ่าขีดลากเบาๆนะครับ ขีดเส้นลากเบาๆนะครับเพื่อให้เกิดจุดตัดจุดตำแหน่งนะครับผม เมื่อหลังจากที่เราได้เสร็จสรรพแล้วนะครับ เมื่อเราได้จุด A นะครับจุดสตาร์ทเริ่มต้นเสร็จสรรพแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการใช้นะครับตัวไม้ทีนะครับหรือว่าไม้บรรทัดของเรานะครับในการขีดเส้นระยะนะครับจากรูป A นะครับ เขียนรูปนะครับ A B C นะครับจนจะทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมตามตัวอย่างนี้เลยครับผม อ่า ในช่องต่อมานะครับในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็เราจะเริ่มต้น ที่วงกลมเหมือนเดิมนะครับโดยขนาดระยะนะครับผมรัศมีอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นให้น้องๆนะครับผมอ่าน้องๆทำการ mark ตำแหน่ง mark จุดนะครับโดยให้ผ่านเส้นตัด ศูนย์กลางนะครับผ่าเส้นศูนย์กลางนะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับแล้วก็ทำการมาร์กจุดนะครับมี A B C D นะครับผม ซึ่งอย่างแรกนะครับเราก็จะทำการกางขาก่อนนะครับจากจุด A ไปจุด O ก่อนนะครับผม จากจุด A ไปจุด O ก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อเรากางเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการขีดเส้นระยะครับผมขีดเส้นให้เกิดจุดตัดนะครับ ครั้นี้นะครับเราอาจจะต้องทำในการขีดลักษณะเลยออกจากเส้นวงกลมหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้รูปเราได้ไม่ตามที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับเราก็ต้องขีดออกมาให้เป็นลักษณะคล้ายดอกไม้แบบนี้นะครับ โดยจุดเริ่มต้นนะครับในการขีดก็จะเริ่ม ปัดมุมอยู่ที่จุด A จุด C จุด B และจุด D ครับผม เมื่อเราทำการขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็นรูปถัดมานะครับก็จะเป็นลักษณะของรูปดอกไม้ดาวกระจายนะครับผม เมื่อได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการขีดเส้นตีระยะนะครับทำ วิ่งนะครับอ่า ให้เกิดจุดตัดนะครับโดยอิงจากจุดแรกนะครับอ่าจากจุด E ไป O และไป G และเส้นที่สองนะครับก็จาก F O H ครับผมนะ เมื่อเราได้เกิดเสร็จสรรพนะครับเราจะได้มุม นะครับกึ่งกลางพอดีนะครับจนทำให้เกิดจุดมุมก็คือ I J K และ L ครับผม เมื่อเราได้มุมตามที่เราต้องการแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ทำการขีดเส้นนะครับผมทำให้เกิดกรอบสี่เหลี่ยมดังภาพตัวอย่างนี้เลยครับ ต่อมานะครับในการสร้างรูปห้าเหลี่ยมนะครับเราก็จะเริ่มต้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ รูป รัศมีของวงกลมนะครับ อยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับ เริ่มต้นจากจุด โอ เอ นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการกางขานะครับอาจจะไม่มากไม่น้อยนะครับหรือว่าน้องถ้าน้องไม่ถนัดหรือว่าน้องใหม่ยังงงๆแล้วก็สงสัยเราสามารถกางขาได้ถึงจุด O ได้เลยนะครับ พยายามจุดสังเกตนะครับพยายามในการ เอ่อเราจะกางระยะของตัววงเวียนเนี่ยพยายามให้ ดูจากสายตาแล้วว่าเออมัน เลยออกจาก มันเลยออกจากพื้นที่นะครับหรือมันเลยกึ่งกลางไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้จากจุดกึ่งกลางนะครับ เราก็จะทำการจุด ขีดนะครับ ให้เป็นวงนะครับ ไปในทางจุด C นะครับผมอ่า ก็จุดไขว้นะครับ จุด A แล้วก็จุด O นะครับ เมื่อได้เสร็จสรรพนะครับ เราก็จะได้จุดตัด นะครับ เส้นจุดตัดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาหาจุด D นะครับ โดยเริ่มต้นจากจุด C นะครับ แล้วก็ไล่ขีดลงโดยการใช้ฉาก หรือว่าใช้ อ่าไม้บรรทัดนะครับ แต่ครูขอแนะนำให้เราใช้ฉากดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ฉากให้มัน ใช้คู่กันกับไม้ทีนะครับ เราจะได้ ระดับที่พอดีนะครับนะ เมื่อได้ตำแหน่งเสร็จสรรพนะครับ หลังจากนั้นเราก็กางขานะครับ จากจุด D ไปจุด E นะครับผม จากจุด D ไปจุด E นะครับ เมื่อได้เสร็จสรรพนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรูปถัดมานะครับ เราก็ทำการขีดไขว้ให้มันทับเส้นวงกลมนะครับ ด้านนอก จนจะทำให้เกิดลักษณะของตัว จุดนะครับ หรือว่าจุดรูปตัดนะครับ เพิ่มขึ้นก็จะเป็นจุด G และ F นะครับผมนะ G และ F นะครับ นะเราก็จะทำอย่างนี้ไปนะครับ ให้ครบห้าจุดนะครับ โดยเราจะขีดไขว้อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็ทำการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับผมอ่า จะได้จุด H ก็ทำการปักจุดปักหมุดที่จุด F นะครับ แล้วเราก็ทำการขีดเราก็จะได้จุด H นะครับผม ส่วนต่อมา เราก็ปักหมุดที่จุด I นะครับ เอ้ย ขอโทษครับ เราก็ปักหมุดในที่จุด G นะครับ เมื่อเราทำการปักหมุดที่จุด G แล้วเราทำการเขียนนะครับ ก็จะทำให้เกิดจุด I นะครับผม ดังรูปตัวอย่างเลยนะครับ จะทำให้เกิดรูป I E F H I G นะครับผม จะทำให้เกิดมุมตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการขีดเส้นนะครับผม ตีเส้นตีกรอบนะครับ ก็จะได้ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผม ต่อมาในการสร้างรูป แปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งในการสร้างแปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะได้ทั้งสองวิธีและสองทางนะครับผม ซึ่งอันนี้ครูก็จะแนะนำวิธีทางนะครับ ในการสร้างรูปหกเหลี่ยมเป็นลักษณะแนวนอนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ทำการวาดรูปวงกลมนะครับ โดยมีรัศมี จากจุด O ไปจุด A ห่างอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ทาบตัดเส้นตัดให้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางในระดับแนวนอนนะครับผมโดยการ mark จุดนะครับ จุดตัดมีจุด A O B ครับผม เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ดังรูป เมื่อได้ดังรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกางขานะครับของตัววงเวียนนะครับ จากจุด A ไปจุด O จากจุด A ไปจุด O นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการขีด คว่ำนะครับ ทับเส้นวงกลมนะครับ ดังรูปนะครับ คราวนี้เราก็จะมาร์กจุดอยู่สองตำแหน่งนะครับ ทำเส้นก็จะมีจุด A และจุด B ครับ ซึ่ง B เราก็จะได้ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ส่วนจุด A ก็จะได้ทางฝั่งด้านขวา ดังรูปตัวอย่าง เมื่อได้เสร็จสรรพแล้วนะครับ เราก็จะทำการมาร์กจุดตำแหน่งนะครับ เป็นลักษณะตามตัวอย่างจะได้ A C F B E D ครับผม เมื่อน้องๆได้ตามรูปตัวอย่างที่ครูทำให้ดูแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการตีเส้นกรอบนะครับ ผมก็คือตามเส้นที่ขีดระยะไว้อยู่ทั้งหมด หกจุดหก ด้านนะครับ ให้ เกิดรูปหกเหลี่ยมนะครับ ดังรูปตัวอย่างครับผม อ่า ถัดมานะครับ ในส่วนของการสร้างรูปแปดเหลี่ยมครับ ซึ่งในการสร้างรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ กับวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมครับผม ซึ่งในการสร้างครั้งนี้นะครับ อ่าเราก็จะเริ่มต้นจากจุด O นะครับ ซึ่งมีระยะรัศมีนะครับ ในการทำวงกลมจากจุด A เนี่ยอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็หาจุดเส้นตัดนะครับ ทั้งแนวดิ่งและแนวราบนะครับ ก็จะเกิดจุด A B C D ครับผม เมื่อได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการเสร็จสรรพแล้วนะครับ เราก็ทำการกางขา นะครับ อยู่ที่จุด A นะครับ ไปจุด O นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการขีดคร่อมไขว้ระยะนะครับ ซึ่งในนี้อย่างที่บอกน้องๆไปนะครับว่าวิธีจะคล้ายคลึงกันกับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมครับผม คราวนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมครับ ก็จะปักหมุดที่จุด A จุด C จุด B จุด D ตามรูปตัวอย่างเลยครับ จนจะทำให้เกิดรูปเป็นรูปดอกไม้หรือดาวกระจายนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการหาจุดเส้นตัดนะครับ โดยการหากึ่งกลางนะครับ จากจุด F O H นะครับ และจุดที่สองก็คือ E O G ครับผม เมื่อได้เสร็จสรรพนะครับ เราก็จะทำการ mark จุด mark ตำแหน่ง ทั้งหมด แปดจุดแปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะได้เกิดตัวอักษรตามรูปนะครับผมก็จะเป็น A I C L B K D J ครับผม เมื่อได้ตำแหน่งรูปเสร็จสรรพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเขียนนะครับ ขึ้นรูปร่างรูป เป็นลักษณะตามรูปตัวอย่างแบบนี้ครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเช็คตรวจสอบข้อมูลนะครับ เช็คตรวจสอบผลงานของตัวเองนะครับ ว่าเรามีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหรือเปล่านะครับผม ซึ่งนี้ถ้าหากน้องๆคนไหนสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือ inbox ในใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ในทั้งนี้ในข้อควรระวังในการใช้เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ในการใช้เครื่องมือของเรา ถึงวงเวียนอาจจะไม่อันตรายนะครับ แต่ก็ยังมีความคมนะครับ น้องๆที่ใช้ก็ควรที่จะระวังนะครับ ในการใช้อย่างดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ การกำหนดการระยะนะครับ เราก็จะต้องฝึกนะครับ ในการใช้เครื่องมือให้เป็น แล้วก็ใช้ให้ถูกให้ควรด้วยนะครับ นะ จบเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรูปทรงเรขาคณิตนะครับ ที่เราใช้เครื่องมือที่เป็นวงเวียนนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ครู Baikue kue ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอนะครับ บทเรียนเล็กๆน้อยๆทฤษฎีเล็กๆน้อยๆให้กับสำหรับพวกเราวันนี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับแค่นี้ สวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ